โอ้โหวันนี้มาดูดอกสวยๆของ ดอกเทียนกันนะ สวยๆงามๆกันยามค่ำคืน นะก็จะแตกต่างจากการดูยามกลางวันนะ กลางวันก็จะเห็นสีไปอีกแบบหนึ่งกลางคืนก็จะโดนแฟลชนะสีก็จะเพี้ยนไปอีกแบบหนึ่ง เนี่ย ก็ถือว่าสวยงามนะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับวันนี้ดอกไม้ยามราตรีฮะ วันนี้น้าเล็กพามาชม ดอกเทียนฮะ เป็นเทียนดอกสีออก โทนแดงๆแล้วก็ส้มๆนะ มันไม่เชิงว่าจะแดงสดเลยหรือว่าส้มเลยนะ ออกสีแดงๆออกส้มๆนิดหนึ่งนะแต่ว่า ภาพในตรงนี้นะมันก็จะออกสีเพี้ยนๆหน่อยนะโดนแฟลชไปก็ออกเป็นประมาณว่าสีส้มๆนะ ก็ถือว่าสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะ ก็จะเป็นมุมที่แตกต่างนะจากที่เราดูตอนกลางวันนะ นู่นฮะ ดอกสีดูไกลๆก็จะสีประมาณนั้นนะสีไกลๆฮะนะ สีมันจะ ออกโทนนั้นฮะ แต่จะออกแดงๆนิดนึงนะเนี่ยพอมาดูมุมใกล้ๆเนี่ยมันก็จะเป็นแบบนี้ นะ สีก็อาจจะออกเป็นโทนน้ำตาลไปเลยส้มๆน้ำตาลไป เนี่ย ก็สวยงามฮะ ต้นเทียนฮะ ใบเขาก็สวยนะ ใบเขามีลักษณะเหมือนฟันเลื่อยนะ ก็เป็นไม้ที่ เลี้ยงได้ง่ายปลูกได้ง่ายนะ ก็ถือว่าทนทานดีนะแต่ว่าต้องการน้ำเยอะนะเพราะว่าพวกนี้มันลำต้นมันอวบน้ำนะ แล้วก็ ขยายพันธุ์ได้ง่ายเพราะเขามีฝักของเขาที่เป็นเมล็ดนะ มีเมล็ดอยู่ ในแต่ละฝักก็หลายเมล็ดอยู่นะ ปลูกกันง่ายหว่านกันง่าย ก็ใช้เวลาประมาณสัก 30-40 วันก็จะออกดอกให้ชมนะ นี่แหละ ดอกเทียนครับผม ดอกดกฮะช่วงนี้นะ หน้าฝนก็ใบเยอะหน่อยแต่ถ้า ช่วงเริ่มหน้าหนาวนี่ก็ ดอกจะโชว์มากกว่า ใบไม่ค่อยพลูเท่าไหร่เนี่ย ก็ปลูกได้ทุกฤดูกาลนะ เพียงแต่ว่าเรามีน้ำรดแค่นั้นเองนะ จัดสวนก็สวยงามดี วันนี้นะเล็กก็เก็บ ดอกไม้สวยๆที่ชื่อว่าดอกเทียนมาฝากกันนะ ดอกโทนสีแดงๆออกส้มๆนะ ครับผมขอบคุณครับที่ติดตามรับชมช่องกิตในสารพี ชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันนะผมสวัสดีครับ